สวัสดีค่ะ นี่ก็เป็นคลิป 2 นะคะ พูดถึงเรื่อง Pattern Destiny นะคะ ก็เป็นการ coaching ให้เนาะ Pattern Destiny นี่คะเป็นคำที่อิ่มคิดขึ้นมาเองก็คือรูปแบบของชะตากรรม ซึ่งถูกเขียนขึ้นมาโดยทีมงาน Alien Dimension ที่ 9 นะคะ หรือพวกเทพเจ้าเนี่ยนะคะ เทพเจ้าเนี่ยแหละนะ ในความหมายของคนโลกศาสนาเก่านะคะ และบางคนในจิตจักรวาลใช้คำว่า Soul Plan คืออันเดียวกันเลย มันถูกเขียนมานะคะสำหรับโลก 3D นะคะ ในส่วนเนี้ยอิ่มก็จะเขียนไว้ใต้คลิปเหมือนเดิมนะคะ ว่าโปรดใช้วิจารณญาณเนาะ การ coaching อิ่มจะไม่มีการเรียกรับเก็บเงินใดๆเป็นการ coaching ฟรีนะ โอเคเข้าเรื่องต่อ อิ่มก็ยกตัวอย่างเรื่องของ Divine Feminine ใช่ไหมของอิ่มใช่ไหมคะฝั่ง twin อิ่ม จะเห็นเลยว่าแม่งเขียน pattern มาก็คือ รวยมากรวยล้นรวยเวอร์ คือมีเยอะเกินเยอะจนแบบ แต่ไม่ได้คือจะมาใช้กินใช้เที่ยวใช้อะไรก็ใช้ไม่ได้อะใช้แบบปรนเปรอความสุขใช้แบบ enjoy ก็ไม่ได้ ในขณะที่ Divine Masculine อย่างอิ่มเนี่ย มันถือปัญญาไว้เนาะอิ่มถึงได้ coaching หรือทำงานด้านภารกิจด้านเกี่ยวกับปัญญาก็จริง แต่แม่งเสือกเขียนให้กูลำบาก เขียนให้กูจน เขียนให้กูเจอเรื่อง abusive เขียนให้เจอแต่แบบความรุนแรง ความอะไรในครอบครัว ความรุนแรงในครอบครัว การบูลลี่ในโลก สังคมจริงในโลกโซเชียลอะไรเงี้ย เขียนมาแบบแย่เวอร์วังมาก แต่เนี่ยดีว่าที่อิ่ม ถือปัญญาไว้ พอถือปัญญาไว้แล้วเรา awakening ทีเนี้ย มันทำให้เรา forgive ก็คืออภัย อภัยง่าย แล้วก็คิดว่า ก็ตถตาไง มันก็เป็นของมันอย่างนั้นแล้วก็มันถูกเขียนมา กูจะโกรธก็โกรธโกรธได้ไม่เต็มที่ เข้าใจปะมันก็มีนะ อิ่มก็ยังมีอารมณ์โกรธอยู่นะ แบบหงุดหงิดว่า ทำไมกูต้องเจออย่างนั้นอย่างนี้ มีค่ะ แต่อาจจะไม่ได้หนักเท่าคนทั่วไปที่เวลาเขาเจอแล้วเขาจะฝังไว้ในใจ ขนาดแบบ เอาออกสลัดออกไม่ได้ จนกลายเป็นความอาฆาตพยาบาทไง เพราะว่าเขาไม่ได้ awakening แบบเราที่จะเห็นสัจธรรมว่า แม่งมันเสือกเขียนมาอย่างเงี้ย เขียนบทมาอย่างเงี้ย เขียนบทละครมาอย่างเงี้ย ก็เหมือนคำพูดของซาร์ตไง ฌองปอลซาร์ตไงบอกว่า เขาเป็นนักปรัชญานะคะ ซาร์ตเนี่ย ด้วยความที่ซาร์ตนะคะ เป็นนักปรัชญาด้วย แล้วก็เป็นผู้กำกับละครเวที เขาก็เลยมีแนวคิดนะคะ แล้วเขาก็พูดว่ามนุษย์อะ เปรียบดั่งนักแสดงผู้เดียวดาย ผู้ซึ่งไม่รู้ถึงงานที่ตัวเองแสดง ก็ชัดเจนอยู่แล้วว่ามนุษย์แม่งโดดเดี่ยวมากเลย เพราะว่าไม่รู้ว่าตัวเอง กำลังทำอะไรอยู่ แสดงไปตามนั้น แล้วเสือกไม่รู้ด้วยว่าตัวเอง แสดงอะไร ในขณะที่ถ้าเรามาเห็นพวกนักแสดงที่มันรับบทละครหนังทุกวันนี้ใช่ไหม มันยังรู้ตัวว่ากูกำลังเล่นละครอยู่ กูกำลังแสดงอยู่ใช่ไหม แต่ว่า ไอเนี่ยความเป็นมนุษย์ของเราอ่ะมันหนักยิ่งกว่าไงเพราะแม่งก็เสือกไม่รู้ว่านี่คือการแสดงนะอะไรเงี้ยมันถูกเขียนมาแล้วนะอะไรเงี้ยไง นั่นแหละ แล้วดูดิแบบ Divine Masculine น่ะต้องมากังวลเรื่องเงินเรื่องทองอะไรอย่างงี้ตลอดแล้วทุกวันนี้ถามว่าอิ่มกังวลไหม เห็นอิ่มชิลอย่างเงี้ย อิ่มก็กังวลอิ่มถึงได้เคยทำคลิปเรื่องว่าขี้เกียจคิดไงคือกังวลจนขี้เกียจคิดอ่ะเพราะกูก็ไม่รู้ว่ามันจะเขียนยังไงไงเข้าใจไหม อย่างที่อิ่มอ่ะยังเล่าให้ลูกค้าฟังถ้าบางคนที่เคยได้ยินในแชทอิ่มคุยกับลูกค้าอิ่มเนาะว่า แปลก มันเป็นเรื่องที่แบบว่ากำหนดไม่ได้เลยบางทีอิ่มกำลังกังวลเรื่องเงิน แล้วลูกค้าอิ่มก็โอนเงินเข้ามาเฉยเลยเงี้ยค่ะซื้อพระ เครื่อง แต่เวลาเราทำงานแทบตายอ่ะ ทั้งวันอ่ะไม่ได้เงินไม่ได้อะไรเลยได้แต่ความเครียดก็มีอ่ะ คือมันเป็นสิ่งที่แบบ แล้วกูทำหาอะไรวะอะไรเงี้ยทำไปหาอะไรเงี้ยเหมือนเมื่อกี้ที่อิ่มเล่าให้ฟังว่าอิ่มอ่ะพอตื่นมาปุ๊บอิ่มจะมีความรู้สึกก็คือแปลกแยกขึ้นมาเลย มันไม่ใช่แค่แปลกแยกแบบ แปลกแยกเพราะว่าเรารู้แล้วว่าทวินเราอ่ะอยู่ๆก็เกิดความรู้สึกแปลกแยกแล้วมันส่งผลต่อโทรจิตเราเรารู้เลยนะอันนี้รู้เลย มันมีความแปลกแยกอีกอย่างขึ้นมาก็คือเพราะว่า นี่แหละ High Self เราระดับ High Self เราส่งข้อมูลดาวน์โหลดมาก็คือเรื่องของ Pattern Destiny แหละซึ่งแบบกาก เขียนมาอย่างกากซึ่งตอนนี้อิ่มว่าการที่ไก R5D แล้วถ้าทุกสรรพสิ่งมันเป็น 5D เรียวมันก็จะดีต่อมนุษย์โลกชาวโลกเพราะว่าชาวโลกก็จะได้เป็นเทวดา มีฤทธิ์แบบเทวดามึงไม่ต้องแบบว่ามารอแบบว่าเขียนชะตากรรมอย่างนั้นกูก็ต้องเป็นไปตามชะตากรรมไงมันน่าเบื่อเข้าใจไหม แต่เนี่ยถ้าเป็นมีฤทธิ์อย่างน้อยก็ยังระดับ 5D อาจจะเป็นฤทธิ์แบบอ่อนๆไม่ได้ฤทธิ์เข้มก็จริงแต่ว่ามันก็ยังมีฤทธิ์แบบเทวดาแบบเสกได้ manifest ได้ คือมี free will ถือว่ามี free will มี free will ในระดับจิตวิญญาณก็คืออยากทำอะไรก็ได้ถ้าทำแล้ว ตั้งเป้าหมายจริงแล้วก็ได้รางวัลขึ้นจริงไม่ใช่ว่าเหมือนโลกเก่า 3D แบบว่าแม่งทำตายหาชิบหายรางวัลไม่ได้เลยบางทีได้แต่คำด่าก็มีนั่นคือโลกเก่าจริงนะเขียนมาอย่างนั้นเลยนะ แล้วเนี่ยอิ่มเป็นในฐานะมัสคิลีนนะอิ่ม ดูเขียนแบบชะตาอิ่มตั้งแต่เด็กอะแบบกากมากแต่ว่าด้วยความที่เรามีHigher Self เนาะ3ดวงจิตเลยเนาะมันเป็นฤทธิ์แบบเทวดาอยู่แล้วไงมันทำให้เรารอดมาได้ก็เพราะฤทธิ์เทวดาเนี่ยแหละฤทธิ์เทวดาที่อยู่ในตัวคือสภาพจิตเนี่ยพังนะพังพินาศจริงนะ แล้วยิ่งความถี่ในการมาอยู่ในโลกอ่ะมันลำบากอยู่แล้วพวก starseed อ่ะความถี่ก็คือเราสูงอ่ะแต่ความถี่ของโลกมันต่ำไง มันก็จะมีปัญหาเรื่องโรคซึมเศร้าใช่ไหมอิ่มต้องต่อสู้กับไอ้สิ่งพวกเนี้ยมาโดยตลอดไงแล้วก็รับรู้ได้ถึงสภาพที่แบบ มันเป็นสิ่งที่ถ้าเรามองในมุมเทวดาเราจะมองว่าแม่งไม่ได้ยุติธรรมอะไรเลย เพราะว่าแม่งถูกเขียนทุกอย่างขึ้นมา แล้วต้องเล่นไปตามบท แต่ถ้ามองตามกฎแห่งกรรมมันก็ยุติธรรมเพราะว่า เมื่อทำอย่างนี้แล้ว ชาตินี้อาจจะไม่ได้อย่างเงี้ยแต่สภาวะดวงจิตอ่ะ มันแอบสอบยังไงมันแอบสอบพลังงานยังไง อีกภพชาติต่อไปถ้ามันยังได้มาเกิดใน 3D ต่ำลงมามันก็ยังมีอยู่ภายใต้กฎแห่งกรรมของมันไงเช่นถ้ามันอยู่ในพลังงานลบใช่ไหมพลังงานต่ำ การกลับมาเกิดอีกครั้งมันก็ต้องไปอยู่ในที่ต่ำพลังงานต่ำอันนี้กฎแห่งกรรมของจริงมันก็มีความแฟร์ของมันอยู่เรียกว่าความยุติธรรมไงอย่างเช่นไปอาฆาตมาตร้ายเขาอิจฉาริษยาเขาแล้วไปทำร้ายเขาจนตายเงี้ย อีกชาติต่อไปมึงก็ต้องมาชดใช้อย่างนั้นหรือ การที่ตายไปแล้วเนี่ยชาติภพต่อไปก็คือเข้าสู่เมทริกซ์และ dimension ต่ำไปเลยเงี้ยก่อนที่จะพัฒนาตัวเองถ้าเกิดว่าพัฒนาตัวเองหรือเขาเรียกกฎแห่งกรรมก็คือใช้กรรมหมด ก็ได้ขึ้นสู่มิติที่สูงขึ้นอะไรเงี้ย มันก็จะแฟร์ตรงนี้แค่นั้นแหละ แต่ถามว่าถ้าขึ้น 5D ไปเลยเรียว 5D ไปเลยแล้วมองลงมาเนี่ย มันจะมองว่า ถ้ามันแบบยังขยันสร้างพลังงาน ให้ตัวมันเองอะนะไม่ใช่ว่าพอขึ้นสู่ 5D แล้วก็ขี้เกียจ ไม่สร้างพลังงานบวกเพิ่มไม่ภาษา ธรรมะภาษาโลกเก่าเรียกว่าไม่สร้างบุญเพิ่มอะไรเงี้ยมันก็ต้องย่อมตกสู่ที่ต่ำอยู่แล้วของมันอยู่แล้วเพราะว่า พวกเทวดาชั้นสูงหรือพวกเอเลี่ยนชั้นสูงมันถึงต้องทำภารกิจตลอดก็เพราะอย่างนี้ไงคือคนนั้นคนนี้เดือดร้อนก็ต้องลงมาช่วยเห็นไหมเป็นศาสนาโลกเก่าเขาจะบอกว่า ถ้ามนุษย์ชาวโลกเดือดร้อนเอา พวกเทวดาชั้นสูงพวกเทพเจ้าพวกพระอินทร์อยู่ไม่ได้ละร้อนละร้อนร้อนที่นั่งร้อนละอาจร้อนแล้วจะต้องลงมาช่วยก็เนี่ยแหละ เพราะว่าเป็นหน้าที่โดยตรงของพวกนายดีพระอินทร์ก็คืออยู่ในนายดีนะก็คือเอเลี่ยนของ dimension ที่9นะคะเพราะว่าพระอินทร์ก็คืออยู่สวรรค์ชั้นดาวดึงส์ พวกสวรรค์ชั้นดาวดึงส์เนี่ยก็คือ dimension ที่9นั่นเองนะคะ สวรรค์ชั้นดาวดึงส์อ่ะมันคือเรื่องที่เขียนในจักรวาลไตรภูมิซึ่งเราอิ่มบอกแล้วว่ามันสามารถอ้างอิงจักรวาลไตรภูมิได้เพราะว่ามันคือเรื่องเดียวกันแต่เราไม่สามารถเอามาเป๊ะๆทั้งหมดได้เพราะอิ่มบอกแล้วว่าจักรวาลมันมีการเปลี่ยนแปลงอยู่เสมอดังนั้นข้อมูลชุดนั้นอ่ะมันเป็นข้อมูลอันยาวนานมันก็จะไม่เหมือนเดิมเพราะว่าจักรวาลมันมีการเปลี่ยนแปลง ดาวดึงส์นะคะหรือว่าพระอินทร์หรือว่าซุสอ่ะคือตัวเดียวกันเลย เทพซุสเทพซีอุสเนี่ยหรือจูปิเตอร์ของโรมันหรือพระอินทร์เราเนี่ย ตัวเดียวกันเลย แล้วพระอินทร์เนี่ยมันเป็นไม่ใช่ว่าพระอินทร์แบบโดดๆเท่านั้นนะมันจะมีกลุ่ม หัวหน้าดาวดึงส์ถึง 33 หัวหน้า ซึ่งพวกนี้ก็จะไม่ได้ดูแลแค่ dimension เดียวไง เพราะว่าเขาเป็นลักษณะ quantum superposition ที่อิ่มบอกเนาะก็คือการอวตารนะคะ พวกนี้ดูแลทั้ง dimension ต่างๆ ทั้ง matrix ต่างๆ ด้วย เป็นผู้สร้าง matrix แล้วก็ดูแลนรกด้วย นรกนี่ก็คือถูกสร้างมาด้วยเนี่ยกลุ่ม Archangel เนี่ยแหละ แต่เป็น Archangel ที่เขาแบ่งพลังงานอวตารอย่างที่อิ่มบอกว่าจิตอิ่มก็มีจิตหนึ่งที่ดูแลใช่ไหมเนี่ยแหละ เพราะเรื่องพวกนี้มันคือเรื่องเดียวกันเรื่องเดียวกันหมดเลย เพียงแต่ว่าพอมันไปอยู่คนละต่างชาติต่างศาสนา มันถูกแยกเป็นคนละเรื่อง ซึ่งเรื่องพวกนี้อิ่มรับข้อมูลจาก Higher Self ก่อนที่จักรวาลจะยืนยันข้อมูลมาด้วยการส่งข้อมูล Atlantis ให้อิ่มมาทีหลังนะ อิ่มได้ข้อมูลพวกนี้มาจาก Higher Self อิ่มก่อน อิ่มบอกแล้วว่าพวกของพวกนี้คนที่มี Higher Self มันจะถูกยืนยัน confirm หลายชั้น พอมันมีข้อมูลดาวน์โหลดจาก Higher Self นะ มันจะไม่ได้มาแค่ครั้งเดียว มันจะมา2ครั้ง3ครั้ง จากนั้นข้อมูล จักรวาลก็จะยืนยัน confirm ข้อมูลอีกด้วยการให้ข้อมูลอื่นเพิ่มแล้วก็มายันกัน อิ่มถึงได้บอกว่า เราสามารถ confirm ในระดับหนึ่งได้ของตัวอิ่มเองด้วยข้อมูลพวกนี้แหละ แล้วเนี่ยข้อมูลที่มาทีหลังเกี่ยวกับแอตแลนติสนะที่จักรวาลให้อิ่มมานะมันมายืนยันกัน confirm กันกับข้อมูลของ Higher Self อิ่ม นั่นแหละ ก็ที่อิ่มจะบอกก็คือว่า เราก็กังวลไปตามสภาพมนุษย์ก็ไม่ผิดปกติอะไร แต่ว่าเพราะว่าเราต้องใช้ร่างกายนี้ ร่างกายนี้มันยังมีอารมณ์นะคะคุณ มันเป็นขันธ์ห้าเนาะก็คือมีรูปกายก็คือ body นะคะ มีเวทนาความรู้สึกอารมณ์เนี่ยนะ สัญญาก็คือความจำสังขารคือความคิด แล้ววิญญาณก็คือไอตัวเชื่อมต่อเนาะเชื่อมต่อระหว่างจิตเรากับไอขันธ์ ทั้งสี่ที่เหลือนั่นแหละ เนี่ยมันเลยเรียกว่าขันธ์ทั้งห้า เพราะขันธ์ทั้งห้าเนี่ยมันจะเป็นแค่ข้างนอก มันไม่ใช่ตัวแท้ ตัวแท้คือจิตเรา อันนี้พระพุทธเจ้าวงเล็บเจ้าชายสิทธัตถะเนี่ยสอนตรงนี้ชัดเจนมาก ชัดเจนในเรื่องขันธ์ห้า แต่บางที่เขาก็จะไปแยกนะ หลังๆมาอิ่มเห็นบางที่เขาก็แยกเป็น จิตรูป เดี๋ยว แบ่งแยกเป็นสาม ก็คือรูป เจตสิกจิต ซึ่งไอ้แบ่งแยกเป็นสามอ่ะ อิ่มก็เคยแบ่งให้เป็นภาษาอังกฤษแล้วเนาะ เพราะอิ่มเขียนเรื่องนี้มานานตั้งแต่ในเฟซตั้งแต่ในไลน์ นะคะ นานหลายปีละ แล้วมาพูดในไลน์อีกเนี่ย ที่เขาเอาไปใช้กันก็คือ body mind spiritual เนี่ยแหละ ไอ้ body mind spiritual น่ะเป็นมาจากอิ่มเนี่ยนะ ที่เขียนแบ่งแยก3อย่างชัดเจน เพราะว่าอิ่มคิดขึ้นมาเองตอนที่อิ่มคุย คุยหลายๆอย่างอะแล้วมันมาย้ำข้อมูลอีกทีตอนที่อิ่มสอนทวินอิ่มเนี่ยในหน้าไทม์ไลน์อิ่มเนี่ยนะเกี่ยวกับ body mind spiritual เพราะว่าที่อื่นอะอิ่มเคยดูข้อมูลแล้วมันไม่มีแยก3มันแยกเป็น4เป็น5นู่น นะ ดังนั้นแยก3 body mind spiritual ก็คือร่างกายความคิดจิตใจแล้วก็จิตแท้ๆจิตวิญญาณเนี่ย เนี่ยแยกมันจะเห็นชัดมันก็คือรูปเจตสิกจิตนั่นแหละในบางที่ที่เขาใช้กันนะคะ แต่ว่าถ้าเกิดว่าจะให้เห็นภาพชัดเจนก็คือขันธ์ห้ามันก็คืออันเดียวกันมันแค่กรอบมารวมกันอย่างเช่น รูปก็คือbody อยู่แล้วเนาะก็คือร่างกายนะคะ เวทนาสัญญาสังขารวิญญาณมันอยู่ใน mind ส่วนจิตมันเป็น spiritual มันแยกอยู่แล้วอย่างจิตมันมาใช้ร่างนี้ใช่ไหมร่างนี้มันก็จะมีอารมณ์ความรู้สึกอะไรเงี้ยแน่นอนว่ามันจะต้องมีการรับรู้เพราะว่าเราต้อง connect กับสิ่งภายนอกของโลก 3D เพราะว่าไม่งั้นเราก็ connect ไม่ได้ อย่างที่อิ่มเคยเล่าให้ฟังนะว่ามันมีบางครั้งที่อิ่มแปลกแยกเพราะว่าอิ่ม connect กับ ด้วยความที่อิ่ม อยู่กับจิตตัวเองมากๆอ่ะแล้วเราอยู่คนเดียวนะคะ หลายปีก่อนอ่ะเราทำงานถักตุ๊กตาตลอดเนาะแล้วมันก็จะเกิด สมาธิสูงไอ้ตรงสมาธิสูงเนี่ยมันทำให้เราแยกออกจาก โลกียะไปเลยก็คือโลกมนุษย์ไปเลยซึ่งตอนนั้นทำให้อิ่มตระหนักรู้ขึ้นมาเลยว่าถ้ากูยังเป็นอย่างเงี้ยกูจะใช้ชีวิตทางโลกก็ไม่ได้เลยซึ่ง มันก็ไม่ได้ไงเพราะว่าเรา อะ ไม่ใช่แค่อิ่มเนาะเราในที่นี้หมายถึงว่าคนที่มี higher self ทั้งหลายเหมือนอิ่ม เราก็ต้องใช้ชีวิต ทางโลกเหมือนกันใช่ไหมก็คือเพราะเรายังมีร่างกายพวกนี้แล้วเราก็มาเพื่อทำงานอยู่แล้วดังนั้นการทำงานของเราในทางโลกตอนนี้มันต้อง connect กับผู้คนไงซึ่งมันมีปัญหากับพวกเรามากๆเลยในการ connect ใช่ไหม นั่นแหละ อิ่มก็เลยออกจากเบื่อแบบเบื่อ การที่มันมี Pattern Destiny แบบกากๆอะไรเงี้ย บางคนดูแบบ อย่างที่เราจะรู้สึกใช่ไหมบางคนเขาถึงได้แบบว่าเอ๊ะทำไมบางคนแม่งเกิดมาแบบพร้อมทุกอย่างอะไรเงี้ยมีอะไรทุกอย่างก็เนี่ยมันเป็นรูปแบบของชะตากรรม Pattern Destiny หรือ Soul Plan ที่ใครหลายคนพูดนั่นแหละ แต่เพียงแต่ว่าไอ้พวกรูปแบบชะตากรรมพวกเนี้ย เรายังไม่รู้ไง ว่ามันถูกเขียนว่ายังไงทั้งหมดใช่ไหม แต่ยังอิมเคยบอกแล้วใช่ไหมว่าต่อให้เรารู้แล้วมันจะทำไม ก็มันก็ยังทำอะไรมันทำอะไรไม่ได้มันถูกเขียนมาอย่างเงี้ยมันก็ต้องจบไปแบบนี้มันเขียนให้เราตายอยู่เนี่ย คุณจะฝ่าความตายไปตายวันมะรืนได้ไหม มันก็ไม่ได้ค่ะแล้วการฝ่าความตายไปตายวันมะรืนเพื่อยื้อเวลาอีก2 วันเพื่ออะไร ใช่ไหมไม่มีประโยชน์ ไม่มีประโยชน์ก็คือ ถ้าเรายังไม่ได้ทำจิตให้เราแบบว่า enjoy เบิกบานหรือทิ้งความคิด ลบๆออกไปเนี่ยในแต่ละวันแต่ละวันเนี่ยมันก็เหมือนเดิมทุกอย่างมันจะเหมือนเดิมเพราะเรื่องนี้มันเป็นเรื่องระดับจิต เข้าใจไหมคะเป็นเรื่องระดับจิตวิญญาณ แล้วถามว่าอิ่มทำอะไรได้บ้างสมมุติว่ามันจะเขียนให้อิ่มแบบ ตายแบบตายหาตายโหงอาจจะโดนฆ่าตายหรืออาจจะรถชนตายใช่ไหมแล้วมันสึกดูที่ผ่านมาเห็นไหมขนาดเราเป็นระดับ Dimension 9แต่เราเป็น Divine Masculine ดูชีวิตอิ่มทุกคนก็เห็นอยู่ในคลิปอิ่มก็ทำตั้งหลายคลิปดูอิ่มขายของอิ่มอะไรเนี่ย ลำบากขนาดไหน มันคือชีวิตที่ลำบากคุณ มันไม่ใช่ชีวิตสบายเนี่ยแหละ หลายคนอิ่มถึงได้บอกว่า starseed บางคนแม่งต้องมาเกิดเป็นคนไร้บ้านก็มี เพราะมันก็มาทำแค่หน้าที่จ่ายพลังงาน พอถึงเวลามันตายมันก็กลับเข้าสู่ higher self มันเฉยๆก็คือไม่สามารถบอกได้ว่าการที่คุณเป็นมีฤทธิ์ เป็นเทวดาแล้วมาอาศัยทำงานหรือมาอยู่ในร่างมนุษย์ที่ยังเป็นมิติที่3อยู่เนี่ย มันจะ ให้คุณเนี่ย เป็นเลือดสแมนแตน เป็นเจิดเป็นจึ้ง เป็นแบบนางงามจักรวาล <laughs> เป็นมหาเศรษฐี ล้านล้านหรืออะไรเงี้ย ไม่รู้ไงไม่รู้เลยไงว่าแม่งเขียนไว้หาอะไรบ้างวะ อะไรเงี้ย เป็นได้หมดอะ คนธรรมดาเทวดาชั้นสูงหรือพวกเทพเจ้าจำนวนมากมายตอนนี้มันลงมาเยอะ ช่วงนี้นะ หรือ Starseed เนี่ยแหละ Starseed Lightworker ที่เราพูดกันถึงเนี่ยแหละ Starseed Lightworker Twin Flame เนี่ยนะพวกเทพเจ้าพวกเทวดาชั้นสูงพวกพระโพธิสัตว์หรืออะไรเงี้ยที่ลงมา ก็เนี่ยก็มาเป็นร่างมนุษย์แม่งโคตรธรรมดาเลย เป็นแม่ค้าเป็นแม่งลำบากชิบหายอะไรกันนะไม่ค่อยมีใครสบาย ชีวิตเขียนมาลำบากหมด จะมีฝั่ง feminine นี่แหละที่เพราะว่ามันเป็นพลังงานที่เอื้อ มันเป็นพลังงานที่โลกมันเอื้อให้ เพราะไกอาเขาเป็น 5D ฝั่ง feminine เนี่ยก็จะเห็นชัดหน่อยว่าอาจจะเสกสรรอะไรง่ายแต่ ก็ดูชะตาเขาแล้วกัน อย่างที่อิ่มก็เล่าชัดเจนเลยว่าดู twin อิ่ม มีทุกอย่างเลยเสกได้หมดอะแต่ทำอะไรได้บ้างกินก็ไม่ได้อยากกินของอร่อยก็ไม่ได้เดี๋ยวไม่สวย เพราะความสวยของเขาก็อยู่กับการทำงานของเขาอีก ทำงานก็เยี่ยงวัวตายควายล้มทำงานหนักแบบไม่ได้พักเพราะไม่ทำงานก็ไม่ได้ ถูกเขียนมาถูกเขียนชะตากรรมมาให้ทำงานตลอดเวลาเพราะอีนี่ก็ไม่ได้อยากจะทำงาน คือหมายถึงว่าจิตอีตัว Starseed Arcturian อิมเนี่ย ให้ข้อมูลมาตั้งแต่แรกอยู่แล้วว่ากูไม่ได้อยากลงมาเกิดเพราะมนุษย์แม่งมีแต่กิจการงาน กูไม่ได้อยากมาทำงานแบบเยี่ยงมนุษย์ 3D เลยอะไรเงี้ยแต่ที่ผ่านมาก็คือเห็นไหมด้วยความต้องเอาตัวรอดเพราะว่าถูกเขียนให้ชีวิตแม่งลำบากชิบหายดูตั้งแต่เด็กอะต้องทำงานมาไม่หยุดไม่ยั้งอะมาช่วงเนี้ยที่แบบว่า คือไม่อยากจะทำอะไรเพราะว่าเราอยากจะทำงานเกี่ยวกับจิตวิญญาณเราเลยพักเรื่องทำงานทางโลกแต่ถามว่ากูไม่คิดไหมก็ไม่ใช่นะมันต้องมีความกังวลเพราะเราดาวโลกมันต้องใช้เงินนะคะอิมบอกก่อนดาวโลกต้องใช้เงินแล้วทีเนี้ย สภาวะเศรษฐกิจโลกมันเป็นเงี้ย อิ่มก็จะต้องทำอะไรเดี๋ยวถึงเวลาอิ่มก็ต้องออกไปดิ้นรนอีก แต่ตอนเนี้ยอิ่มก็ อยู่อย่างเงี้ยเพราะอิ่มไม่อยากจะคิดอะไรเยอะ อิ่มอยากจะให้จิตอิ่มมันว่างๆม่วนจอย แล้วก็พอมีการลิงก์ กับ Higher Self หรือ Highest Self ขึ้นอิ่มจะได้ทำคลิปโค้ดได้ทันทีอย่างเงี้ย คือการอยู่กับตัวเองนี่ไง อิ่มถึงบอกว่าอิ่มไม่ได้มีปัญหาเลยถ้าใคร coaching แล้วเอางานอิ่มไปคิดเงินหรือเก็บเงินอะไรเงี้ยขอแค่อย่าไปหลอกใครเพราะเราเข้าใจเรื่องพวกนี้มากๆว่า ดาวโลกเนี่ยมันต้องใช้เงิน แต่อิ่มอะ coaching อิ่ม coaching ฟรีแล้วอิ่มก็หาเงินด้วยวิธีการอื่นก็คือทำอาชีพของอิ่มไปขายผ้า ขายของหรือแม่งถ้าเกิดว่ามันเสือกเขียนชะตามาให้ลำบากมากๆก็ไปเป็นลูกจ้างเขาก็แค่นั้นก็คือใช้ชีวิตให้มัน freedom มากที่สุดก็คือมีเสรีให้มากที่สุดอะ มันก็ได้ในระดับหนึ่งนะเพราะว่าด้วยความที่เราเป็น นายดีแล้วตอนนี้ไก R5D มันสอดคล้องตรงที่ว่า เราอะเป็น มีฤทธิ์เทวดาชั้นสูงอยู่แล้วเนาะมันสามารถที่จะเสกได้แค่ส่วนหนึ่งแต่ไม่ได้เยอะเลยเพราะว่ามันเป็น masculine ไม่ได้ถูกสร้างมาให้เหมือน feminine แล้วพลังงานของ masculine ตอนนี้มันไม่ได้สอดคล้องอย่างเต็มที่เพราะว่ามันเป็นพลังงานของโลกใหม่มันเป็นพลังงานของ feminine เพื่อรักษาสมดุลเพราะว่าโลกเก่า masculine มันเยอะมันต้องล้างพลังงานชายเป็นใหญ่ คือเราถึงต้องอาศัยร่างผู้หญิงไงเห็นไหม ใช้ร่างผู้หญิงแต่พลังงานข้างในจิตวิญญาณเราเป็นแมนอิ่มก็คือผู้ชายในร่างผู้หญิงนั่นเองส่วน twin อิ่มเขาเป็นเด็กผู้หญิงในร่างผู้ชายเขาก็จะสวย เนี่ย แล้วดูการกินของกูกูก็ enjoy มากนะคะ enjoy eating มากนะแต่กูเงินมันไม่ support กัน enjoy eating ของกูเลยว่าไม่ support กันใช้ชีวิตเลยอะไรเงี้ย อันนี้คือตอนที่ตื่นมาแล้วก็แบบ รู้สึกขึ้นมาเลยไงว่า จริงเนาะดูแบบมันไม่มีความ balance หาเหวอะไรเลย ฝั่ง feminine ของเราก็ มีเยอะมีจนล้นแต่ กินก็ไม่ได้ ใช้ชีวิตมีความสุขก็ไม่ได้ ไม่มีอิสระ เอาเงินไปทำอะไรอะทุกวันนี้ก็คือเก็บอย่างเดียวเก็บเก็บเก็บแล้วทำในภารกิจส่วนของเขาอะไรเงี้ยแต่ส่วนอีนี่ก็ ถูกเขียนมาให้แม่งหาก็ยากเหลือเกิน จะอยู่ๆ จะรายได้เข้ามาก็ไม่มันก็มาของมันเองต้องรอลูกค้ามาซื้อของมันเองไม่ใช่ว่าเราไป วิ่งหาแล้วลูกค้าจะซื้อทุกคนก็ไม่ใช่อะไรเงี้ย แต่ มันมีอิสระ จะกินจะอะไรเงี้ยก็ได้อะไรเงี้ยก็คือไม่ต้องไป ใช้ชีวิตแบบ ที่เฟมินีนเราเป็นอะไรเงี้ยคือเขาจะไม่ได้มี อิสระตรงนี้ไงแต่เราก็ต้องมาทำหน้าที่ในทางปัญญาเพราะว่าเฟมินีนไม่มีเลยจ้ะเขาไม่ได้มาทำด้านนี้เลยเขาทุกวันนี้ขนาดอิ่มพูดอิ่ม coaching หรืออะไรเงี้ยนะ ด้วยความที่เขายังเด็กหรืออะไรด้วยแล้วเขาก็ไม่ได้มี ด้านปัญญาแบบเราเนี่ยเขาก็ไม่ get เขาไม่ get เลยเขาจะไม่ค่อย get เขาจะค่อยๆทยอยรู้นิดหน่อยนิดหน่อยอะไรเงี้ย เพราะว่าถ้าเขา get กว่านี้ก็ ไม่รู้ดิภารกิจอาจจะ เป็นอีกแบบ แต่ตอนนี้ก็คือเป็นแบบที่เห็น <laughs> เป็นแบบที่เห็นกันอยู่นั่นแหละโอเคค่ะก็จบละ2คลิปนะ มันเป็นคลิปที่อิ่มมาพูดเรื่อยเปื่อยแต่อิ่มต้องการพูดเกี่ยวกับ ชะตากรรม Pattern Destiny ซึ่งบางครั้งอ่ะ จริงๆอ่ะตอนสมัยเรายังไม่ได้ awakening อ่ะเราจะมีความรู้สึกเสมอว่ามันไม่เคยมีอะไรที่ยุติธรรมและเราไม่เคยได้อะไรมาง่ายๆแต่พอเรา awakening แล้วส่วนหนึ่งมันทำให้เรามีความรู้สึก forgive หรือlet it go ง่ายขึ้นก็คือมีการให้อภัยแล้วก็มีการว่าปล่อยมันไปปล่อยวาง surrender ง่ายขึ้นเฉยๆแต่ถามว่าบางครั้งก็คิดไหมก็มีบ้างแหละเพราะว่ายังอยู่ในร่างมนุษย์เนาะยังอยู่ในร่างมนุษย์แล้วมันทำแบบอะไรก็ไม่ได้แบบ สมใจ ไม่ได้สมใจอยากทุกอย่างเนี่ยมันก็เลยแบบมีความแบบว่า เซ็งเบื่อบ้างเนี่ยแต่เดี๋ยวก็เราก็สามารถปรับ เราจะสามารถปรับได้เร็วเพราะว่าเราก็มีสติที่จะรู้ทันความคิดเราอะไรเงี้ยค่ะโอเคเราก็มาคุยกันเนาะคุยกันเหมือนคุยกันทั่วไปคุยกันเล่นๆนะคะสำหรับคนที่ จะเอาไปคิดไปโคชชิ่งอะได้เลยนะไม่ได้มีปัญหาอะไรกับตรงนี้นะคะขอแค่อย่าไปหลอกใคร ไม่ต้องไปเป็นมิจฉาชีพถ้าเรา ไม่มีข้อมูลจริงเราไม่รู้จริงเราก็หาข้อมูลเพิ่มถ้าเราไม่มี higher self เรา ไม่ได้มีทวินเฟลมก็ไม่เป็นไรนะคะ ไม่เป็นไร เราไม่ต้องไปหลอกเขาว่าเรามี เข้าใจไหม อิ่มแบบอยากเห็นสังคมที่มันแบบว่า เราต้องการสังคมที่มันโอเคมันดีกว่านี้ใช่ไหม โดยเฉพาะ 5D มันก็เป็นสวรรค์อยู่แล้วไง สวรรค์ยังไงมันก็โกหกกันไม่ได้ เพราะว่า ตั้งแต่ระดับ dimension สูงขึ้นไปมันจะเป็นลักษณะโทรจิตอยู่แล้วอย่างเงี้ย คืออ่านความคิดกันได้หมด มึงจะเอาอะไรมาโกหกกันอะทุกวันนี้ขนาดเราอยู่ใน 3D อะหลายๆคนก็จะรู้เลยว่า <laughs> ตอนนี้เราเป็น 3D 4D อยู่แล้ว ที่จะขึ้นสู่ 5D ดังนั้นหลายคน มันรู้ทันกันอะคือมันไม่ต้องถึงขนาดแบบว่าอ่านโทรจิตกันได้ แต่มันก็กูก็รู้แล้วว่าอีนี่มันตอแหลอะอะไรเงี้ย มึงจะเอาอะไรมาโกหกกันใช่ไหมมันขึ้นสู่ The Truth แล้วอะ นั่นแหละค่ะ ก็นะคะ เดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาโค้ดใหม่นะคะ ก็สวัสดีค่ะ